ดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนเรื่องอะไรนะคะลัคนาราศีที่โดดเด่น Mercury คุณเกิดวันพุธธาตุน้ำ Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน Moon ราศีมีนราศีกรกฎ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องคุณมีสอง สี่ สิบห้า สิบสี่นะคะ วันจันทร์ ดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนนะคะ เป็นเรื่องอะไร ดวงเปลี่ยนเป็นเรื่องอะไรวันจันทร์ The Fool นะคะ คุณจะมีชีวิตที่อิสระนะ คุณจะได้โลดโผนโจนทะยาน คุณอยากจะไปไหนก็ไปได้ คุณอยากจะทำอะไรก็ทำได้ หรือว่าอาชีพการงานของคุณนะคะ จะทำให้ตัวคุณมีชีวิตที่อิสระมีความสุขนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียสเกี่ยวกับในเรื่องของรายได้ คุณจะมีรายได้มาจากอาชีพการงานที่อิสระ อย่างเช่น งานออนไลน์ งานโซเชียล และทำให้ชีวิตของคุณนะคะ มีความสุขนะ แล้วก็ใช้ชีวิตโดยที่แบบ คือไม่ต้องจำเป็นต้องซีเรียสกับเรื่องของการเงินและการงานอีกต่อไปนะคะ ต่อมาคนที่เกิดวันอังคาร ดวงของคุณจะเปลี่ยนเป็นเรื่องอะไร วันอังคารเปลี่ยนเรื่องอะไร The Devil นะคะ ดวงของคุณ คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ คุณจะมีผู้คนนะคะมาหลงรักนะคะ ชื่นชมในตัวของคุณ สำหรับคนโสด อาจจะมีตัวเลือก คนเลือกนะ คนที่เข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ หรือว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนนะ เกี่ยวกับคนที่เขามีครอบครัวนะ มีคู่รักคนรักแล้วมาหลงรักมาชอบคุณให้ระมัดระวังด้วย หรือว่าคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับกลุ่มมิจฉาชีพนะคะ อบายมุขต่างๆได้ด้วยนะคะวันพุธดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนเป็นเรื่องอะไร สองคทา อีกสองอาทิตย์ สองเดือน สองปี ดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนนะ คุณจะมีโอกาสได้เดินทางไกลนะ ไปสู่เป้าหมาย จุดหมายที่คุณมุ่งหวังไว้ ความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานที่คุณคาดหวังนะคะ มันกำลังจะผลิดอกออกผล หรือว่าสร้างความสำเร็จนะให้กับคุณ หรือว่าสร้างรายได้สร้างความมั่นคงในอาชีพการงานให้กับคุณนะคะ ต่อมาคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนเรื่องอะไร The Star คุณนะจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะจะเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนที่ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูนะหรือว่ามีผู้คนมากมายชื่นชมในความสวยความหล่อในความรู้ในความสามารถของคุณนะคุณจะเป็นที่โด่งดังนะจะมีผู้คนเข้ามายกย่องสรรเสริญคุณนะคะด้วยความดีบุญกุศลที่คุณทำนะคะถ้าแบบใครทำงานเกี่ยวกับเรียกว่าเป็นครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์นะคุณก็จะเป็นเดอะสตาร์เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะเป็นดาราดังเลย ต่อมาคนที่เกิดวันศุกร์นะคะดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนเรื่องอะไร The Lover นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์คุณเป็นที่รักของผู้คนมากมายเพื่อนสังคมที่ห้อมล้อมคุณหรือว่าสำหรับคนโสดอาจจะได้เจอคู่รักคนรักที่ถูกอกถูกใจนะคะได้สร้างเรียกว่าได้มีคู่รักคนรักที่มาคอยสนับสนุนเกื้อกูลคุณนะคะแต่สำหรับคนมีคู่คู่รักคนรักของคุณจะสนับสนุนเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีและคุณจะเป็นที่รักของเพื่อนและก็สังคมต่อมาคนที่เกิดวันเสาร์นะคะดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนเป็นเรื่องอะไรดวงเปลี่ยนเรื่องอะไรวันเสาร์หกดาบคุณจะสามารถที่จะหันหลังให้กับสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะได้และคุณสามารถที่จะตัดสินใจนะเดินออกจากปัญหาบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะไปสู่เส้นทางชีวิตของคุณได้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคุณจะรู้ว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องไปแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงใดๆนะแต่ตัวของคุณนะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งและกล้าพอที่จะหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องที่มันสร้างปัญหาให้กับคุณแล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขนะคะต่อมาคนที่เกิดวันอาทิตย์ดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนเรื่องอะไรวันอาทิตย์ดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนเรื่องอะไรสิบดาบนะคะเมื่อคุณนั้นเจ็บปวดเสียใจเจอกับสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่มากๆมันสุดแล้วนะคะวิบากกรรมมันทำให้ตัวของคุณได้เข้าใจถึงวิถีชีวิตการดำรงชีวิตทั้งหมดแล้วและตัวของคุณสามารถที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณได้คุณจะมีการเริ่มต้น สิ่งใหม่ เมื่อคุณเจอเหตุการณ์สถานการณ์นะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นบทเรียนและบททดสอบนะให้กับตัวของคุณ คุณจะมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ เด็ดเดี่ยวกล้าหาญและกล้าพอที่จะเผชิญกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหานานาประการได้นะคะ เออ ร่างกายสะบักสะบอมแบบนี้แสดงว่า ใช้เวรใช้กรรมหมดแล้ว นะคะ วิบากกรรมทุกสิ่งทุกอย่างมันหมดสิ้นไปแล้ว และตัวของคุณจะกลับลุกขึ้นมาพลิกฟื้นคืนชะตาขึ้นมาใหม่นะคะ คุณจะเป็นที่รักของผู้คนมากมาย หรือแม้กระทั่งพลังงานปีศาจ หรือว่าความ toxic ใดๆปัญหาใดๆที่เข้ามารุมเร้าคุณ มันจะหมดไปนะคะ และตัวของคุณจะมีความสุข นะที่สุดนะในการที่ได้ใช้ชีวิตหรือว่าได้เรียนรู้นะความเจ็บปวดเหล่านี้นะคะ กด subscribe ไลค์ แชร์ รับเอาพลังงานขอบคุณทุกการติดตามค่ะ